ตันเลยตันเลยกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
ฟังนะกูใหญ่มึงไปเฟซหน้าสะพานเห็นป่ะหน้าสะพานเบลล่างไปเฟซหน้าสะพาน
หน้าสะพานเบลล่างมาเลยเคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมาหน้าสะพานทางลงเบลล่างทางลงเบลล่าง
ไปหมดไปหมดไปหมดแล้วก็เดี๋ยวชนเลยชนเลย มึงไปเฟซลอกอ่ะนะ ไปเฟซหน้าสะพานเบลล่างรู้ใช่ไหมอย่างโง่นะไอ้ตรงไฟแรกอ่ะ
เดี๋ยวกูรอดักอีกนะ
จ้องกันพูดเรื่อยๆไอ้เหี้ยแก๊งเอ๋ยตอนเนี้ยชอบเอ๋ยช้า
ตัดทรงนักเรียนเหรอใช่ มากูอยู่
สุดท้ายคนมันเท่ากัน
กูอยู่หน้าสะพานทางลงเบลล่างแล้วนะ
2K นี่นะ
สะพานที่เราไฟแรกอ่ะสะพานที่เราไฟแรกอ่ะ
อะไรครับมาได้เหรอ
มายิงให้ตลอดยิงอยู่ด้านหลังผู้ปิดทองหลังพระไง
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
รอแป๊บนะครับยังไม่ถึงนะรอแป๊บ
ถ้ากูไม่ช่วยพวกมึงจะมีปัญญาชนะไหมล่ะไอ้พวกโง่
อยู่ที่เราไฟที่เดิม
เฮ้ยเหมือนมันจะออกนะเหมือนมันจะออกป่ะ
ไม่ใครมีก่อนบ้านถ้าเกิดมี EMP ไปดักได้ป่ะ EMP อะดักได้ป่ะ
แล้ว
เฮ้ยมันมานี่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 กูโดน
พี่หวังผมแก้ให้ผมแก้ให้พี่หวังผมแก้ให้พี่หวังพี่หวังผมแก้ให้
อะไร
มอนมี EMP มาไซมอนวาง EMP ดิ
EMP หน่อยขอ EMP หน่อยขอ EMP หน่อย EMP ขอ EMP หน่อย
ผมมีผมให้ผมมง EMP ป่ะ
ขึ้นมาขอ EMP หน่อยขึ้นมาขอ EMP หน่อย
ไปวางเลยวางหน่อยวาง EMP หน่อย
EMP หน่อยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่ที่ใครวะ
EMP เอาวางไปเลย
พี่แบงค์พี่แบงค์อยู่หลัง
ช้านะเว้ยมึงช้ากูออกก่อนนะเพื่อนโดนนะ
เฮ้ยผมยิงอยู่ผมปืนใหม่ผมยิงอยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่รอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไหนวะ
รีบมาดิรีบมาดิ EMP ใครถืออะเฮ้ย
วางแล้วผมวางแล้วผมวางแล้ว
เพื่อนวางแล้วเพื่อนวางแล้วรีบมารีบมา
ไปเล่นตรง EMP ไปเล่นตรง EMP ไปเล่นตรง EMP ไปวนเล่นตรง EMP
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไฟแรกตกไฟแรก
ตรงไฟแรกตรงไฟแรกกลับมาไปเล่นตรง EMP
ใครวิ่งอยู่ขึ้นรถกู
กูเล่นอยู่เล่นดีอยู่
ใจเย็นนะมึงใจเย็นนะเดี๋ยวมันเฮมึงค่อยๆเล่นนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะลงก่อนเสียเปรียบนะอย่าโง่นะอย่าโง่นะ
อยู่มันอยู่ในเบลล่างหมดเลยอยู่เบลล่างหมดเลย
โอเคโอเคจะถึงแล้ว
เอาดิรถแก่มันจะออกรถแก่มันจะออกรถแก่มันจะออกมึงเห็นไหมน่ะรถคนแก่มันน่ะรถประมูลคนแก่มันน่ะ
มันออกอย่ามันออกอย่ามันออก
อย่าให้มันออกจับไปจับตายจับตายจับตายอย่าให้ออกอย่าให้ออกนะจับตายนะ มามามา ได้ป่ะจับได้ป่ะจับได้ป่ะ
ล่างนะกูโดนยิงเดียวล่างนะ
เออกูเห็นแล้วแม็กกูเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาดิรถประมูลแก่มันน่ะ
ไม่เอาเลยมันไม่เอาเลย
รถอ่ะผม
ตรงไหนพี่หวังตรงไหนเดี๋ยวผมแก้ให้พี่
ม่วงงั้น
ตรงไหนพี่หวัง
เฮ้ยมามา
เบอร์69เบอร์69เบอร์69
มาดีรีบมาดีรีบมาดี
ถึงแล้ว
มึงจะแยกไฟสองไฟทำไมเนี่ย
กูโดนอยู่ในคอนเทนเนอร์
เฮ้ยลงไปอีกลงมาอีกเราลงมาอีกไฟอยู่ตรงไหนวะตรงไฟแรกไม่ใช่เหรอ
บนเนินพอแล้วไปไปฟังไม่ตายรีบปิดรีบปิดรีบปิดแล้วกลับไปเล่นด้านล่าง
อ๋อมึงเห็น EMP ในตู้คอนเทนเนอร์ป่ะกู
เห็นอ่ะผมไป
3-4ตัวเลยพังหมดเลยพังหมด
กำลังออกไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กัดด้านข้างกัดด้านข้างไม่น้องไปกัดด้านข้างไปกัดด้านข้างเอาไปทิ้งด้านข้างเอาไปทิ้งด้านข้างไอ้เล็ก
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เ
ไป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 
ฮอตกนะฮอตกนะฮอตกนะ
ชนเต็มบบเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
มาตรง EP มาตรง EP เฮียหวังหน่อยช่วยเฮียหวังหน่อย
ไม่กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย
กลับมาเล่นที่เดิมดิ
กลับไปที่เดิมไม่ใช่ปืนบนรถโคตรน้อยเลยใช่ปืนบนรถน้อยปืนบนรถน้อยมาก
กลางเราอยู่ตรงไหนตรง EP อันแรกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ EP แรกพี่บอล
ชุบนะ
เฮ้ยขอ EP เพิ่มหน่อย EP เพิ่มหน่อยแล้วก็กลับปืนขึ้นรถด้วยปืนอย่าลงมาอย่าไหลกูขอร้องอย่าไหลปืนอย่าไหล
ปืนขึ้นรถนะ
กูวางนะกูวางกลาง
ปืนเล่นบนรถเยอะ
ปืนอย่าไหลอย่าโง่อย่าทำอะไรโง่ๆให้กูเห็นกูขอร้องปืนขึ้นมาขึ้นรถไป
กูมองไม่เห็น EMP ว่ะ
ไปได้ป่ะยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย
หนูโดนชนอยู่
เอาล่วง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 ปืนมันล่วงปืนมันล่วงฟันนี้
แก่มาพังรถแก่มาพังรถ
มีที่อะไรไม่ใช่
มันมีนาโนอยู่นะ
รถแก่มันบนรถหายไปไหน
รถอยู่เดี๋ยวเล่นให้
เล่นรวมกันนะเล่นรวมกันนะ
ลบ
เฮ้ยกูบอกมันอยู่บนเนิน
มาเล่นตรงป้ายที่เดิมมาเล่นตรงป้ายที่เดิมตรงสะพานน่ะตรงสะพานน่ะ
โน
อีพีนะไอ้ไม่
มึงเล่นดีๆนะเฮ้ยมึงแย่งสองไฟมึงแย่ง
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
วาง EP นะเพื่อนรอหน่อย
เพื่อนไปทิ้งน้ำมันจะเอาเพื่อนไปทิ้งน้ำ
นี่มันชนแบบ
ไฟอย่าแยกสองไฟกลับมาเล่นหน้ากลับมาเล่นหน้าอย่าส่องไฟอย่าส่องไฟ
มึงโดดลงไปเอาเลยเหรอไอ้เหี้ย
ลองกูทำเอง
ไอ้ใครอะใครที่มันโดนแทงอะไอ้กูหลับมึงระวังนะไอ้เหี้ย
คันหน่อยพี่มึงชนคันหน่อย
ถือปืนไอ้บอลถือปืนมึงอย่า
แม็กเล่นรับพี่แม็ก
ปืนน้อยตรงนี้ปืนน้อยไอ้บอล
แล้วปืนเราอยู่ไหนพี่หวังยิงให้หน่อยพี่หวังโอ้โหกูตายเลยเฮียเอ้ยแล้วใครซ่อมรถหน้ากูไม่ยิงให้กูก่อนแล้วบุคติอ่ะชิบหายแล้วทำไมมองไม่เห็น EMP วะชุบดิเบิร์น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 ชุบเบิร์น
ซ่อมอ่ะไว้ละแพทมีไหม
เออยิงมันดิกดไว้
มาเร็ว
แม่งมา
บอลอย่าเล่นตรงนี้บอลบอลไม่เพื่อนไม่อยู่ต้องไปนะเพื่อนไม่อยู่ไอ้บอลเพื่อนไม่อยู่
มาเล่นที่เดียวกันดิมาเล่นที่เดียวกัน
เพื่อนเยอะหน่อย
มาเข้าหลังทุกคนมาเข้าหลังระวัง
กูไว้
โหลบ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน
ไม่ขอบ้านหน่อยกูเอาเพื่อนอยู่กูเอาเพื่อนอยู่กูเพื่อนอยู่
กดหน่อยกลางไฟทุกเพื่อนฟรีจัดเลย
อีนี่ไอ้พอดมึงยิงดิพอดมึงยิงดิ
เอ้ยมันเพื่อนไหนเพื่อนไหน
ชุบอมึงรอนะชุบอมึงรอนะเหมือนจะไม่ใช่นะชุบอมึงรอนะ
กูโดนอยู่ใจเย็นเบิร์น
ปืนมึงดะมึง
กู
ชนรถมันหน่อยดิชนรถมันหน่อย
เบิร์นเบิร์นยิงให้หน่อยเบิร์น
ปืนมึงหารถขึ้นหน่อยปืน
ขึ้นหน่อยปืนอย่าไหล
หารถขึ้นหารถขึ้น
ใจเย็นวอลมึงยัง19มึงยังแก้ได้
ดึงมาแค่ข้างหลังนะเว้ย
ใจเย็นวอลแก้ได้
ดึงมาแค่ข้างหลังตีนสะพาน
มึงเล่นสองไฟนะไอ้ตรงสะพานนะ
เอาดิซ้ำดิซ้ำดิกูกดให้เบิร์น
กดให้เปลี่ยน
กลับมาสะพานกลับมาไฟแรกกลับมาไฟแรกหมด
บอลข้างหลังบอล
กลับมาไฟแรกกลับมา
เบิร์นเอามันเบิร์น
พี่ผมเดินผมโดน
ไฟแรก
ที่สะพานกลับมาที่สะพาน
เด็กเหี้ย
กลับมาที่สะพานกลับมาที่สะพาน
ไฟแรกกลับมาไฟแรกกลับมาไฟแรก
ไฟแรกดิเพื่อนโดนเหรอเฮ้ย
ไฟแรกดับเบิลกลับมาไฟแรกหมดกลับมาไฟแรกหมด
เอาแปดได้ป่ะเอาแปด
รถมาว่ะเบิร์นหนี
ที่เดิมเลยเหมือนไฟที่แล้วเลย
ไฟกลับมากลางไฟกลับมากลางไฟกลับมาเล่นแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลยแบบเมื่อกี้เลย
กลับมากลับมา
ข้างหลังข้างหลังกลับมากลับมาเพื่อนกลับมา
บนรถอ่ะปืนบนรถอ่ะ
กลับมาสะพาน
ขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อย
ที่เดิมที่เดิม
ปืนหาขึ้นรถ
ศพกลับที่เดิมแต่ไม่ให้ศพกลับที่เดิมถอยไปถอยไป
เบิร์นกลับเดี๋ยวเบิร์นเบิร์นเบิร์นกลับเบิร์น
ศพกลับที่เดิม
กูโดนฟันกลางไฟเพื่อนนำ
เดิมทางบ้านโฮมนะหาไอ้กูหน่อย
ไล่ปืนเขาหน่อยไล่ปืนเขาหน่อยปืน
ไอ้พูดปานาโน
โนกูหมดแล้วเพื่อน
ทางบ้านโฮมนะทางบ้านโฮมนะเอาศพเพื่อนกลับมาเอาศพเพื่อนกลับมา
เฮ้ยหรอกลับมาเล่นไฟแรกหน่อยเฮ้ย
ไปแรกทางบ้านโฮมได้ยินเปล่า
เลยเพื่อน
เอาศพเพื่อนกลับมาศพเพื่อนมาเดี๋ยวกูวาง EMP ให้กูวาง EMP ให้
น้ำมันกลับมาน้ำมัน
ครับอยู่ที่หวังกันตรงนั้น
โอเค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 ฮัลโหลมาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนสะพานนะครับมาเอาศพเพื่อนขึ้นสะพานอดัมมาเอาศพเพื่อนขึ้นสะพาน
ปืนมาพี่หน่อยพี่ตรงสะพานนะผมอยู่เนี่ยผมจะขึ้นไปชุบปืนมายิงหน่อย
เดี๋ยวพี่ขับขึ้นไปเดี๋ยวพี่ขับไป
น้ำมันกลับมาตรง EMP
เดี๋ยวมันสามศพสามศพสามศพปืนมันเยอะมาก
เพื่อนสามศพ
มันเอาศพเพื่อนไปช่วย
น้ำมันกลับมาเล่นเลยไหวแล้วไหวแล้วมันแยกสองกู
ชุบอชุบอชุบอใครมีชุบอปะ
มันเอาศพมูไปถิ่มน้ำนะ
บอนะต้องชุบอนะต้องชุบอนะ
ผมหน่อยผมโดนสนับ
ดูเพื่อนเยอะ
เฮ้ยมึงขับขึ้นสะพานมาหน่อยขึ้นสะพานมาหน่อยมาศพเพื่อนมาเยอะ
โดนกดเยอะเพื่อนตรงไฟแรกอะโดนกดไม่หยุดเลยเนี่ยตอนนี้เล่นไม่ได้เลยตรงที่เราไฟแรกอะ
พี่นะเพื่อนบนสะพานอ่ะ
ตามขึ้นไปเล่นกับมันบนเนินเหรอหรือยังไงตอนเนี้ย
ไม่เฮ้ยมึงอย่าแย่ดิไอ้เหี้ยมึงกลับมาหน้าสะพานกลับมา
กลับมาตรงสะพานดิ
ยิงหน่อยพี่ชายตรงสะพานอะพี่ยิงหน่อยพี่ถือปืนผมยิงให้
กลับมาสะพาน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 
กูล่วงรถนะกูล่วงรถนะเฮ้ยศพเพื่อนเนี่ยใต้นี่เยอะเลย
กลับมาสะพานกลับมาสะพาน
บอลถือพี่บอลถือศพพี่บอลถือศพพี่ถือศพหนึ่งถือศพ
กลับมาสะพานกลับมาสะพานกลับมาสะพาน
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนอีกชูเพื่อนอีกเอาศพมันออกหน่อยดิ
เอาศพมันออกเลย
แลมโบมันเจ็บนะแลมโบมันเจ็บนะแลมโบมันเจ็บนะ
เอาแลมโบเอาแลมโบมาหน่อยดิแลมโบอยู่ฝั่งเรา
ไล่แลมโบหน่อยมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ไอ้กดดิกดดิ
กดดิไปซ้ำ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 
ใต้ใต้ใต้หน่อย
พี่หวังใต้ไหน
บอลผมเองพี่บอลผมเอง
พี่บอลเอาศพมานี่
พยายามเพื่อนเราโดนเยอะนะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงรวมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมึงดันไปช่วยเพื่อนได้เว้ยมึงไม่ต้องรีบ
มึงเล่นทีละโซนดิไอ้เหี้ย
ศพไหนนี่
มาช่วยพี่หวังได้ปะ
พี่หวังอยู่พี่หวังอยู่พี่หวังอยู่ไม่เป็นไร
เนี่ยนะผมชุบแล้วผมซ้ำเองกด
รถเอาหน่อยได้ปะสวยสวยสวย
กูชวนให้อยู่เอาดิ
ฮัลโหลบนสะพาน
อย่ากังน้ำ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 มึงเอา
รถกดป่ะ
ปืนมาบนสะพานหน่อย
มาบนสะพานหน่อยมา
ไปบัมรถมาหน่อยดิบัมรถมาหน่อยดิ R8 บัมรถมาหน่อยดิ R8 อ่ะบัมมา R8 มาหน่อยเออบัม R8 มาดิให้มึงเอามาให้รถมาให้กูขึ้นดิ
โยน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 มันอยู่ข้างล่างมันโยนอยู่ข้างล่าง
พี่ลงมายิงหน่อยพี่ลงมายิงหน่อยสองตัว
พี่บอลขึ้นไปพาวพี่บอลขึ้นรถเพื่อนไปพาว
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
ตอนนี้ตรงไหนตึง
พี่
เราไปทิ้งน้ำ
โดนอาแปดดิอาแปด
เพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยเฮ้ยบนสะพานชูเพื่อนหน่อยบนสะพาน
อาแปดมันดิอาแปดมันอ่ะ
เฮ้ยตัวป้อมยามมาพี่ลงมากลับมายิงให้หน่อยพี่ไอ้ยี่เกิดแล้ว
ไอ้ลงมาตาย
มันเล่นรวม
กดคนนี้หน่อยกดคนนี้หน่อยไปบนเนี่ย
ดีมากเลยนะข้างบนอ่ะ
เฮ้ยรถ
ตอนนี้เริ่มแยกแล้วนะเล็กเอเรียกลง
รถหน่อย
ไอ้ดิปืนน่ะไอ้เหี้ยเพื่อน
แม่งดึงสมไม่ติดเพื่อนเราอยู่เยอะนะเนี่ยตรงนี้ต้องเอานะ ไอ้เหี้ยผมมองไม่เห็น EMP ไว้เสียรถตั้งแต่
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อน
ทำไมไม่ชุบไหลควายมึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยถือปืนหน่อยพี่ข้างล่างข้างล่างพี่ยิงหน่อยข้างล่างพี่บอลยิงข้างล่างหน่อยพี่มันยิงฟรีเลยพี่ไอ้
ยิงตัวนึงนะ
ไอ้กะโหลกไอ้กะโหลก
มาอุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้
สะพานมาหน้าสะพานมาหน้าสะพาน
ถ้าเราอยู่รวมกันเราเล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้
หน้าสะพานนี้ตัดหน่อยหน้าสะพานนี้ตัดหน่อย
บนสะพาน ไหวแล้วจิวแล้วน้องหาศพเพื่อนอีกหาศพเพื่อนอีกไอ้บนสะพานบนสะพาน
เฮ้ยมันวิ่งลงอ่ะพี่ยิงหน่อยดิไอ้
ลงน้ำ
มาโดดน้ำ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 
ขอปืนหน้าสะพานหน่อยขอปืนหน้าสะพานหน่อยขอปืนหน้าสะพานหน่อยมาแก้หน่อยมาแก้
มันยิงอยู่มันยืนเห็นไปไปบ้านไป
เฮ้ยศพอยู่ที่ไหนทำศพที่บ้านอยู่ตรงไหน
เฮ้ยกูบอกว่าปืนหน้าสะพานมาแก้หน่อยมันเยอะมันเยอะกูไก่เลียโดนอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอยู่
มากับมาแก้
แกเราแกเรา
นะเว้ยมึงรีบขึ้นรถด่วนเลยแม่งปืนนอกมันเต็มเลย
แกเราเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บปิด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 ในไฟปิดก่อนกูกดแล้วกดแล้วปิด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 
รถขึ้นเลย
ปิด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 
มาแก้มาแก้มาแก้ปืนรีบขึ้นรถ
ปืนหารถขึ้นปืนหารถขึ้น
รถขึ้นมึงอย่า
ได้รถหลุดมันมานะพี่
ไปปืนกลับมาเลี้ยงไฟปืนกลับมาเลี้ยงไฟหน่อย
ไอ้เหี้ยมีไม่กี่คนมันไม่ไหวเว้ยปืนแตงมาแตงมาแตงทำยิงฟรีนี่แบ็คแบ็ค
ลงไปลงไป
แลมโบได้ปะ
ไม่จีบไม่กลัวเฮ้ยมันเอาปืนมากดมาเอาปืนมากดมึงมาวนหน่อยเอาปืนมาวนไฟหน่อย
ไอ้เหี้ยมันเอาแลมโบสองคนมาลุมฆ่ากูไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเว้ย
ไม่เอาไปกักเอาไปกักเอาไปกักนี้เอาไปกักนี้ไปกักนี้
มึงเอาไปกักทิ้งน้ำได้ปะ
เลิกทิ้งน้ำมึงฟังมึงเอาไปกักอีกูขอ EMP หน่อย EMP ด้านหน้าหน่อย
เอาปืนมาหน่อยเอาปืนมาหน่อย
กูขอ EMP ลูกนึง
ไอ้เหี้ยใครขับรถมันไม่มีนาโน
ไม่เพื่อนมันแคสมันแคสไอ้ปืนมันอะแคส
เตอร์สีขาวนะปืนมันอะเกเตอร์สีขาว
กูต้องกดกูเราอยู่ตรงไหนวะที่กลางศพอยู่ตรงไหนอะมาเอาศพมาหน่อยดิ
ตายผมขอ EMP หน่อย EMP
เพื่อนเราลงน้ำนะ
ทางบ้านโฮปขอเนี่ย
เฮ้ยเอาศพไปดิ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 
เพื่อนได้ปะตามศพเพื่อนได้ปะ
กูขอ EMP ตรงนี้ปากปากไม่อีลูน่ามันจะชุบออีลูน่ามันจะชุบอ
เฮ้ยเอาศพดิเอาศพดิเอาศพดิเราเอาศพดิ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 ไอพีมารับกูดิพีมารับกูดิพี
ไอ EMP หน่อย EMP หน่อย EMP
กูวิ่งอยู่นะพีมารับกูเร็วพี่กูข้ามไปแล้วพีมา
EMP มึงไปไหนวะ EMP อะ
เดี๋ยวกูไปเอารถพี
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
เหี้ยอะไรมึงไม่ฟังกูวะ
ไม่กูไปเผาเลยไปเผาเลยรถกูมันโดน EMP แล้ว เนี่ยรถกูอยู่ด้านหน้าเนี่ยทางออกเนี่ย ไอ้เหี้ยไฟเราแม่งไม่รู้กูไม่รู้ว่าตรงกลางตรงไหนไม่รู้ว่าจะเล่นตรงไหนเลยมันงง
มันไม่ฟังมันด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
หาตรงกลางหน่อยคนเรามันยังเหลือเยอะกูยังไม่รู้
คืออะไรวะ
กูยังไม่รู้เลยว่าตรงกลางอยู่ตรงไหนมันไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนนี้มั่วไปหมดอ่ะ
กลับมาเล่นด้วยกันดิเฮียมึงทำอะไรกันเนี่ย
ข้างสะพานหน่อยดิ
ข้างสะพานข้างสะพานยิงหน่อยเดี๋ยวป่ะ
ดูพี่วัน
เพื่อนเห็นป่ะมันเอาศพเพื่อนไปทิ้งน้ำมา
ตอนนี้มันเอาจักศพอยู่ไหนกูงงว่ะตอนนี้หลังบ้านคือตรงไหนก็ไม่รู้ว่า
ขอพื้นหน้าสะพานหน่อย
ตายนะ
พื้นหน้าสะพานขอพื้นหน้าสะพาน
ดึงตรงนี้ดึงเพื่อนหน่อย
ดึงสติหน่อยเดี๋ยวกูอยากหาตรงกลาง
เพื่อนก่อนดิใครอ่ะ
นั่นผมไปดิพี่พี ผมขับรถชนมันชนเลือดใส่ผมนี่
คุณอนุกูแตะแล้วดำมึงต้องเล่นนะ
อย่างนั้นต้องไม่ดี
แล้วกูต้องไปซ่อมอนุ
เฮ้ยกูขอ EP หน่อยกูขอ EP
ศพเพื่อน พี่ดักหลังเรเบลนะ
ได้
ขายปูน ขายปูนฮะ เป็นยังไงบ้างเนี่ยเงียบกันแล้วเนี่ยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อยู่ในคุกนะครับเกม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าไฟอยู่ตรงไหนมันเล่นไฟไม่เป็นกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
รอแหกอยู่อะ
ในน้ำไอ้เหี้ยโดนกดอยู่
ไฟว่ะ
กูงงอ่ะตอนนี้กูงงอ่ะกูเล่นมั่วตอนนี้กูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่มีแกนกลางไฟอ่ะกูมั่วจัดตอนนี้กูไม่รู้เลย
โดนไม่จับเยอะจัดเลย
แม่งปืนเขาว่าหาลีไม่หาลีรถขึ้นในเฮียเราไม่เห็นทำเหมือนมันเลยวะ
ไม่ถ้าไม่ไหวออกนะถ้าไม่ไหวมึงออกนะ
เป็นทุก
หน้าไม่ไหว
พี่ใครอ่ะแม่งรีรถตลอดเลยเราไม่รีเลย
เราไม่ขึ้นรถเว้ยเฮีย
พี่มันหากลางไฟไม่เจอพี่ผมยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงอ่ะ
ในน้ำนี่ในน้ำ
คือรถออกเลย
ในน้ำ
เราศพเพื่อนทิ้งน้ำเพื่อน
เราศพเพื่อนทิ้งน้ำหมดเลยต้องไปกู้ไงก็บอกอยู่ว่าตามศพเพื่อน งั้นมันก็ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมโดดไปเองพี่ ตรงเบลล่างใช่ปะ
เออ
นะเบิร์นนะเบิร์นไว้นะมานะเบิร์นนะเบิร์น
ถ้ามาทิ้งน้ำมันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเว้ย
อย่าวัดสุดนะ
น้ำมันตามยากที่มึงต้องค่อยๆเล่นอ่ะเราเขาเอาขึ้นมา
งงไปหมดแล้วตอนนี้กูงงมากเลยอะดำต้องหากลางไฟดีๆน้อง
ล่วงนะกูล่วงอยู่นะ
พี่หวังล่วงไหน
กูอย่างมึนอ่ะไม่รู้เลยเลย
รอกันเดี๋ยวออกเลย
มันทิ้งน้ำด้านซ้ายปะ
มันทิ้งทางซ้ายกับขวาเลย
ไม่สุดท้ายแล้วมันงมยากเว้ย
ยากปล่อยไปก่อนไม่เป็นไร
มันไม่ได้ตกหรอก
เอาแก้เฟสสองของผมมันเลย
มันไม่รู้อ่ะตอนนี้คนดูมึงงงปะกูเล่นเหมือนสมองกูมันไม่รับลมอ่ะ มึงเอา EMP มาวางทางออกเลย
รอเลย
มาวางเลยสองทางออกอ่ะ
EMP อยู่ใครอ่ะขอแล้ววางลูกวอลไอ้ที่พาวลูกนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรหลังไล่เค้กก็โดนกูอยู่ดี
พาวลูกหนึ่งอะไร
มาตรงสี่แยกได้ปะ
ไล่สบายพวกนี้นิ่ม
มันป่ะพี่มันป่ะมันป่ะอาแปดอ่ะ
ออกไปน้องออกดีกว่าออกดีกว่าน้องหาปืนออกไปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เอ๊ะพี่บอลมา
เฮ้ยเร็ว มาเร็ว
พังแล้วพี่พังแล้ว
พี่พีไปเนี่ย
เออชนกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ตบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็แตกแล้วพี่ปืนใหม่
เผาให้หมดเผา
แตกแล้วพี่แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
มึงยังไม่ต้องตามมึงต้องตามมึงออกไปซ่อมก่อนบอลออกซ่อมทีนึง
รถผมมันไม่เป็นไรพี่
กูเป็น
มันชนผมพี่
เฮ้ยหมอศพเพื่อนในน้ำไปนะรู้สึกอ่ะ
ตัว
รอไปรอ
มันไม่ได้อะไรเลยเว้ยมันไม่ได้อะไรเลย
ชุบออได้นะผมมีชุบอออยู่รอจุ่มให้นะ
ตกน้อยนะ
แตกสอง
พี่มันไปพาวเยอะนะมันไปพาวเยอะนะมันไปพาวเยอะนะ
บางอีพีไม่ต้องทางออก
เดี๋ยวน่าไปเผาหมด
วางอีพีไม่ต้องเผาได้ปะ
ทางออกแล้ว
วางอีพีไม่ต้องเผาได้ปะ
ไอ้กูไม่มีแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีพีแล้วกูวางตรงทางออก
ผมกูหมดเหมือนกันนะเพื่อน
มีใครอยู่ในไฟอยู่ปะโหพูดหน่อยดิ
ไฟนะผมวนอยู่นะผมวนอยู่นะ
ถึงภาคพื้นนี่ภาคพื้นในไฟอ่ะมีใครอยู่ปะ
ปืนแม่งไม่มี
มันมาศพออกกันกลางอะพี่
พี่หวังมาช่วยผมหน่อยล้างน้ำหลังสนอพี่พี่หวัง ล้างน้ำหลังสนอแต่เอาผมน่าจะยากอยู่ผมจุกอยู่ ล้างน้ำหลังสนอพี่หวังมาหน่อยพี่
มารวมศพนะผมจะจุ่มน้ำ
โดนปืนมาโดนหัว แต่ยังไม่แตกนะพี่รถผมมันยางเจ็บอะ
เอ้ยวาง EMP ทางออกแล้วพี่หนึ่ง
พี่หวังมาหน่อยพี่ล้างน้ำหลังสนอ
วางใต้สะพานนะมัน
สวยเพื่อนชูบอลปะ
ระวังโดนนะดูในแมปด้วย
เล่นตรงนั้นอ่ะกูดึงมา3 คันกูดึงล้างน้ำหลังสนอเลยพี่หลังสนอเลย
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตื่นไปเอาเพื่อนตื่นไปเอาเพื่อน
ไหนตรงไหนอ่ะพี่บอลตรงไหนอ่ะ
เพื่อนนี้มึงตามเพื่อนนี้มึงตาม
ล้างน้ำหลังสนอมันเหินตามผมไม่ได้หรอก
พี่มาบนได้ปะ
คนละสเกล
ตื่นเยอะนะ3-4 ศพ
ผมหนีแล้วหลุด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 แล้ว
ลมตัวถือเพื่อนลมเยอะ
เล่นแบ็คจับดิ
ตัวถือเพื่อนลมเยอะดีได้นะใน EP อ่ะ
เล่นไปหน่อยผมดึงออกมา2 คนนะ
ติดพี่หวังมาติด
ลงมาเอาจับ
หลังแตกพี่หวัง
แล้วตุ๋ยแล้ว เหินใจไม่เหินใจไม่เหินซ้าย สวยไหม
พี่หวังเราต้องคุยกันหาแกนกลางพี่ผมเล่นไม่ได้เลยมันไม่มีแกนกลาง
สองที่เลย
มันไม่มีกลางไฟอ่ะผมงงอ่ะไม่รู้ว่าจะเล่นตรงไหนอ่ะ เรื่องไม่ถูกเลย ไม่เป็นไรปล่อยมันมาว่ะโดนเราอยู่แล้วพี่ไล่เคสอ่ะโดนอยู่แล้ว ไว้ใจได้เลย งานชิวเลยงานไล่เคสอ่ะ ไม่ถึง2 เคสหรอก
กระสุนหมดพี่หวังกระสุนหมด
เชื่อชิบหายแล้ว
ผมมองไม่เห็น MP เมื่อกี้แม่งบั๊กไอ้เหี้ยหน้าทางออกอ่ะมึงเห็นปะล่ะ มันไม่มี MP อ่ะ มั่วไปหมดเดี๋ยวผมไปเชียร์ก่อน เดี๋ยวมา
ไม่หวังใครเดี๋ยวคุกป่ะแหกคุกกันหน่อย ไฟจบแล้วใช่ปะ
ไอ้แบ็คมีนาโนปะ
มี15พี่ไอพี่หวังเพื่อนมาเพื่อนมา ไอ้เชี่ยนี่มันอุ้มเพื่อนเราพี่มันอุ้มเพื่อนเราอยู่
มันเทลดีเปล่า
เอาไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮีย เอาทูไอ้สัตว์ แบ็คกับไฟแบ็คแบ็คกับไฟแบ็ค
โอเคโอเค
ปล่อยเลยตัวนี้มันต้องอุ้มชิวๆ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแยกสองไฟจัดเลยสัตว์ ไอ้ข้างบนหลังล่างไอ้เหี้ย ข้างล่างเรา
ปล่อยชิวเลยรอช่วยเพื่อนเลยรอเคสกดเดี๋ยวผมไล่แป๊บเดียว หาที่เล่นหน่อยเมื่อกี้ผมงงไปหมดแล้วแต่ผมยิงจนหมด200นัด
เว้ยน้อง
มันยังไม่ห่อใช่ปะ รอมันห่อ มันไม่เข้าใจว่าสะพานมีสองฝั่งไว้ฝั่งไอ้เบิร์นกับผมสองอยู่สองคน
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ห่อเลยพี่เอาไงมีพีรูปบ้านที่ผมวางให้มา
วางตรงกลุ่มมันเลยวางตรงกลุ่มมันเลย
ไม่มีอ่ะผมไม่มีอ่ะตอนเนี้ย
ไปออกมาเลยรอไล่เคสอย่างเดียวรอไล่เคสอย่างเดียวน้องโดนเราอยู่แล้ว
ต้องไปกันนะไปซ่อมมาโนเนี่ยเอาของเข้ามา
ไล่เคสยังไงโดนกูอยู่แล้วเดี๋ยวกูจัดให้เลย กูขอลองหน่อย
นี่มันคากีมันคากีแล้ว
ก็จะคม
ห่อแล้วจะหลุดนะ น่าจะนะ
วาง MP ทางออกอ่ะ ถ้ามี MP วางทางออก
เปิดอาคีแล้วเปิดอาคี
พี่หวังมาไล่พี่อ่ะพี่หวังมาไล่พี่อ่ะ
ตากูดิ
ผมไม่มีว่ะ
EMP ผมวาง EMP แล้วผมวาง EMP ข้างใน ผมวาง EMP แล้ว
สวยเฟสอาชีพสวยมาก
เดี๋ยวตำรวจมาแล้ว ไปเรียกพ่อมึงไอ้ลูกกะหรี่
มา ไอ้เหี้ยสุป้าหลุดไอ้สัตว์สุป้าหลุดเว้ย
สุภาพหลุดเหรอพี่หวัง
เออ
โดนตำรวจปวดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ให้เด็กมันดีใจนิดนึง
มันได้ยิ้มเลยไอเด็กมันได้ยิ้ม
โดนวงแดงแล้วพี่
ยิ้มแข็งเลยได้ครับสุปา
กูล็อกไปแล้วมึงยิงมันด้วยมันลงมันแตกแล้ว
กลับไปรับพี่ดีกว่ามาปล่อยมันเลยพี่มันทำอะไรไม่ได้ซุปเปอร์น่ะ
เฮ้ยผมไดมอนเฮดไดมอนเฮดไดมอนเฮดไม่ใช่เวท
สุป้าหลุดเว้ย
โลเมื่อกี้ใครเพิ่งออกจากคุกอะมาไปวนหน่อยดิ
R32 สีแดงเห็นปะ
กูได้ฮอกลับมาเหมือนเดิมนะรับ
R2 สีแดงโฟกัสหน่อย
ไม่ได้ว่ะเราต้องเราอ๋อเราตามช่วยเพื่อนได้นี่หว่า
มีฮอแท็กได้นี่ฮอ
มีฮอแท็กกูแท็กได้กูตอนนี้คันเดียวกูกำลังสะบัดอยู่ ลำเดียวลำเดียวพูดผิดลำเดียว
ผมปวดมาแล้วเมื่อกี้แต่ว่ามันเยอะว่ะ
ใครเพิ่งแหกคุกเมื่อกี้มาเซ็ตของไปบนหน่อยรับกูด้วยแล้วตกน้ำ
ถึงไปบนแล้วอยู่ตรงไหนอะ
ได้แล้วเว้ย
ยิ้มก่อนได้ไหมผมใส่กระสุนนึงพี่หวัง ยิ้ม
กูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถมาแล้ว
เอาปะ
ตรงไหนตอนนี้อยู่ไปบนแล้วเนี่ย พี่เพื่อนรออีกหนึ่งเพื่อนรออีกหนึ่ง
ได้หวังเอาเลยผมได้กระสุน
ไม่มันล็อกรถกูมันล็อกรถกู มึงต้องลงมายิงลงมาฆ่า
ตายสัตว์
เติมมายังวะมีเยอะจัด
มีฮอป่ะมีฮอป่ะ
มีอยู่พี่แต่
สอนปั๊มยากเลยไม่เหมือนอา50
ไม่เดี๋ยวเอาตกอ๋อกูกดไล่อยู่อ่ะ
มันเอาเคสออกมาเล่นแล้วต้องรวมไล่เคสพี่
ใช่
ของพี่อะไรอ่ะมันล็อกรถป่ะ
กูทำรถพัง
เบิร์นนะเบิร์นข้างบนมันเยอะนะเบิร์นจะเอาเหรอ
มันมาแบบ
เฮ้ย เฮียอะไร
ฮอหลุดแล้วฮอหลุดแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนฮอหลุดแล้วนะได้แล้วนะได้นะ
พี่จะกลุ่มไหนกันกลุ่มไหนกันมาแล้ว
รอแล้ว
เดี๋ยวกูเล่นภาคพื้นมึงคอเหมือนตอนเป็นตำรวจเลยนะ
เดี๋ยวกูคอให้
โอเค เลยบูเนี่ยคอเนี่ยบูบอกบูชอบ
หาเคสเพื่อนแล้วก็ไปลุมยิง
คอนะ
แบ็คมารับกูหน่อย
กูมารับกูได้นะกูยิงแม่นมากกู
มันมาล่าแถวไหน
ไม่ปั๊มรับในโรงพยาบาลเก่าซัมเมอร์มารับกูได้ปะ
ได้พี่หวังผมไปรับเองพี่หวัง
มันเอา R8 มาลืมมาพี่แล้วผมแตก
ไม่ใครรถไม่แรงมานั่งกูคนหนึ่งนี่มากดเคสดิ
ผมพี่ผม
มึงอยู่ไหน
กูไอ้ร้านใส่ร้านเบอร์เกอร์อะ
ร้านเบอร์เกอร์ไหนไม่รู้จักเอาดี
ๆกลางกลางพี่มากระดาษกลาง
เออเจอกันกระดาษกลางแล้วมึงมาขึ้นกับกูแล้วมึงกดเคสให้กูเดี๋ยวไล่แป๊บเดียว ปล่อยมันลากไปก่อนปล่อยมันกระจายไปก่อนเดี๋ยวเจอกันหมด อันนี้เวทปะ
ที่อยู่ตรงที่รถที่รถ
มีหน้าคอมโปเคสหนึ่งนะอยู่ตรงโรงโม่ปูน
อาชีพรถใช่ปะ
ที่รถ
ผมรอดแล้ว
ไปนะเอาทีละเคสเลยโฮมโปรนะโฮมโปร
มาแล้วมึงอยู่ไหนโอ้ย
มันลากไปถึงโฮมโปรดีกุหลาบ
บีบแต่พ่อมึง
ลากเอง
ไหนมึงอยู่ไหนที่เก็บรถไหนอะ
รถพี่
อ๋อที่เก็บ
กลางนะตลาดกลางนะ
เออกูมาแล้วขึ้นมา
พี่กี้เหลือเคสหนึ่งอะ
เร็วๆอย่าเสียเวลาเร็วๆกดเชียร์ให้กูเรื่อย
ไม่ได้
แล้วรอดละนะพวกผมรอด2 คนแล้วครับ
มีใครติดคุกอีกไหมพี่
รอดมาเหลือกี่นาทีอ่ะ
รถเล็กเจอกระดาษกลางแล้วพี่ตัวหลุดเอ้ยเขามาไล่พวกผม
เมื่อกี้มันที่บอลพี่กับเพื่อนไม่ถึง5 นาทีครับ
เอ้ยเขามา2 คนละ2 คันละ
วิวยื้อไว้ไปอยู่
มาเอากูหน่อยได้ป่ะในเมืองอ่ะมาเอาตัวป้ากูหน่อยได้ป่ะ
สะพานพาซ่อมรถมาหน่อยได้ป่ะสะพานพาซ่อมรถอ่ะมาหน่อยมีเคสมันมันโง่กระโดดตกตาย
พี่สามท่อ
พี่ใครอยู่พาวอะครับใครอะครับเพิ่งขึ้นไปอะครับพี่ครับตรงพาวในเมืองใครครับ